สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาตรวจซ่อมไมโครเวฟกันอีกสักตัวนะครับ เป็น LG รุ่น เดี๋ยวค่อยไปถ่ายหน้าตัวเครื่องนะครับ อาการแกะมาแล้วครับฟิวส์ตัวนี้ขาด ฟิวส์ขาดก็หมายความว่า ช่วงจากหลังฟิวส์มาเนี่ยผ่าน capacitor ตัวนี้ผ่านไดโอดหรือว่าชุดออกมาที่ magnetron นี้มีปัญหานะครับ อันนี้ เดี๋ยวผมเช็คให้ดูนะครับ นี่คือฟิวส์ขาดนะครับ วัดแล้วไม่ขึ้นนะครับ ฟิวส์ขาด อันนี้ต่อไปเราก็จะมาเช็ค ไล่มาเลยนะครับ ยังไม่ได้เช็คชุด control นะครับ ก็จะเช็ค ตัว capacitor นะครับ ก็ตั้งมาที่ คูณ 10K นะครับ ก็จะเห็นนะครับที่หน้าปัดก็จะ ต้องขึ้นแล้วลงนะครับ นะครับ สลับข้างเหมือนเดิมครับ ขึ้นแล้วลง ครับ อาการนี้เหมือนว่า capa จะดีแต่เช็ครั่วนะครับ เช็ครั่วจะต้องวัดที่ตัวถังมันนะครับ ที่ตัวถังแล้วก็ที่ขามันทั้งสองข้าง จะต้องไม่ขึ้นนะครับ ไม่ขึ้นนะครับ แสดงว่าไม่รั่วครับ ต่อไปก็ เช็คที่ตัวไดโอดนะครับ ไดโอด ที่ต่อลงกาวตัวนี้ครับ ก็จะต้องขึ้นข้างไม่ขึ้นข้าง ครับ อันนี้ขึ้นนะครับ เดี๋ยวสลับมิเตอร์ไปจะไม่ขึ้นนะครับ ถ้าขึ้นก็แสดงว่าเสีย โอเค ตัวนี้ไม่ขึ้นนะครับ ไม่ขึ้นก็ ไดโอดกับ capacitor ก็จะดีนะครับ ต่อไปก็เช็คตัว magnetron นะครับ magnetron ตัวนี้ นะครับ magnetron ก็คือเช็ครั่วอย่างเดียวครับ คือวัดขั้วมันเนี่ยมันต้องขึ้นอยู่แล้ว นะครับ เพราะขั้วมันถึงกัน อันนี้จะเช็ครั่ว อาการอย่างนี้ครับ magnetron เสียนะครับ รั่วนะครับเนี่ยครับ คือรั่วจาก ตัว ขั้วมันลงกาวนะครับ ก็เป็นสาเหตุให้ฟิวส์ขาด แล้วก็คือเครื่องทำงานเราไม่ร้อนนะครับ เจอสาเหตุแล้วครับ ก็คือตัวนี้ต้องเปลี่ยน magnetron อย่างเดียวครับ เดี๋ยวต่อไปจะเช็คชุด control นะครับไหนๆก็เปิดเช็คแล้ว ชุด control ก็โดยการใช้หลอดไฟนี้นะครับ เสียบเข้าที่ ถอด ไฟที่จะเข้าหม้อแปลงออกข้างหนึ่งแล้วอีกข้างหนึ่งเสียบไป คีบไว้ที่ขามันนะครับ แล้วก็มาเสียบที่หลอดไฟ แล้วเดี๋ยวผมเสียบไฟเปิดเครื่องทำงาน ถ้าชุด control ติดดี ลืมบอกไปนะครับฟิวส์ตัวนี้ก็จะไม่ขาดฟิวส์ตัวนี้มันไม่ขาดอยู่แล้วนะครับก็คือมันจะจ่ายไฟมาที่ชุด control ตัวนี้ ชุด control เมื่อสั่งงานแล้ว ถ้าดีเนี่ยครับมันก็จะต้องป้อนไฟไฟหลอดนี้ก็จะติด เดี๋ยวผมทำการ เปิดเครื่องนะครับลองเช็คชุด control ดูนะครับ น่าจะพอเห็นนะครับอันนี้เดี๋ยวจะเสียบไฟนะครับ โอเคเสียบไฟมาแล้วไฟหน้าปัดติดนะครับ ลองตั้งไปที่สัก10 วินะครับ10 วินะครับแล้วสตาร์ทครับ โอเคครับ มันทำงานได้หลอดไฟติดนะครับ ก็แสดงว่าชุด control ไม่เสียนะครับ ก็คือตัวที่เสียก็คือตัว magnetron นะครับ ก็ดำเนินการเปลี่ยน magnetron ก็น่าจะจบแล้วครับตัวนี้ เดี๋ยวเปลี่ยน magnetron แล้วค่อยมาต่อกันนะครับ ครับมาต่อกันนะครับตอนนี้เปลี่ยน magnetron ตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือ เอา magnetron จากอีกเครื่องหนึ่งมาใส่นะครับไม่ได้ซื้อใหม่ หลักของ magnetron ก็คือให้ขามันนะครับให้ขามันตรงนี้นะครับ ขามันตรงนี้ รูตรงกันก็ใช้กันแทนกันได้แล้วครับไม่จำเป็นว่าจะต้องเอาแบบไหนยังไงนะครับตอนนี้ผมเปลี่ยน magnetron กับฟิวส์สองอย่างนี้นะครับใส่เข้าไปแล้วขั้นตอนต่อไปก็เป็นการ test นะครับ test ว่าเครื่องทำงานได้ปกติหรือไม่นะครับตอนนี้ใส่ น้ำเข้าไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะเสียบปลั๊กนะครับ ครับ ตอนนี้ไฟเข้าแล้วผมตั้งไว้สัก20 วิ ครับ20 วินะครับแล้วก็สตาร์ท เดี๋ยวรอดูนะครับว่าการทำงานได้แล้วน้ำจะร้อนไหมนะครับ ซึ่ง การทำงานก็ของเครื่องก็ปกติแล้วนะครับ ไม่ช็อตไม่อะไรแล้วนะครับ โอเคครับตอนนี้ เครื่องทำงานเสร็จแล้ว โอเคครับร้อนใช้ได้ครับร้อน ก็ไม่ถึงกับร้อนมากเพราะว่าแค่20 วิแต่ร้อนครับ ก็คงจบการซ่อมตัวนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวที่เหลือผมก็ประกอบ แค่ตัวนี้ตัวเช็คแล้วคือ magnetron เสียแล้วก็ฟิวส์ขาด2รายการครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมสวัสดีครับ